ในที่สุด Suzuki กลับมาเขย่าวงการอีกครั้งกับ New Suzuki Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก รถมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนรอคอยกันมานานแสนนาน หลังจากหายไปจากตลาดไปหลายปีวันนี้ตำนานกลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่อัปเกรดทุกจุดและราคาที่ทำให้สาวก Suzuki ต้องใจเต้นแรง Suzuki Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเอกลักษณ์ของสไตล์ naked คลาสสิก ผสมความโมเดิร์นที่ลงตัวสุดๆ รูปลักษณ์ภายนอกดูดุดันแต่เรียบหรู ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดให้ความรู้สึกย้อนยุคแต่ทันสมัยในเวลาเดียวกัน ถังน้ำมันดีไซน์ใหม่มีเส้นสายเฉียบคม เสริมความสปอร์ตและคล่องตัวในการขับขี่ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ดูเท่มีเอกลักษณ์แบบฉบับ Thunder อย่างแท้จริง ขุมพลังของ Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะระบบหัวฉีด เอฟ ไอ ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ยังคงแรงบิดจัดจ้านตอบสนองไวทุกจังหวะ บิดสนุกทุกเส้นทางเหมาะสำหรับทั้งขี่ในเมืองและทางไกล ระบบเกียร์ ห้า สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง เสริมด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Suzuki ให้ความรู้สึกถึงพลังและความมั่นใจในทุกครั้งที่บิดคันเร่ง เฟรมและช่วงล่างได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความมั่นคงและการทรงตัวที่ดีกว่าเดิม โช้คหน้าเทเลสโคปิกขนาดใหญ่พร้อมโช้คหลังคู่ ปรับค่าความแข็งได้ตามการใช้งาน ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงมั่นใจแม้บนถนนขรุขระ ระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกและหลังแบบดรัมเบรกให้การควบคุมที่แม่นยำ เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันและขับขี่ระยะไกลได้สบายๆ Suzuki ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ด้วยหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลแอนะล็อก ผสมความคลาสสิกกับเทคโนโลยีใหม่อย่างลงตัว แสดงผลชัดเจนทั้งมาตรวัดรอบความเร็วระดับน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆ ครบถ้วน และแน่นอนว่า Suzuki Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี สำหรับยุคดิจิทัลให้ผู้ขับขี่สามารถชาร์จมือถือระหว่างเดินทางได้สะดวกสุดๆ ในส่วนของดีไซน์นั้น Suzuki ตั้งใจให้รุ่นนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกของ Thunder รุ่นเก่าและความทันสมัยของยุคใหม่สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลาย เช่นสีดำด้านสุดเท่สีแดงสดสปอร์ตและสีน้ำเงินเมทัลลิกอันเป็นเอกลักษณ์ของ Suzuki โลโก้ Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บนถังน้ำมันถูกออกแบบใหม่ให้ดูเฉียบขึ้น เพิ่มความรู้สึกถึงพลังและความภาคภูมิใจในความเป็นตำนาน ส่วนราคานั้น Suzuki Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในราคาประมาณ สี่หมื่นหกพัน ถึง สี่หมื่นเก้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศในเอเชีย ถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายมากเมื่อเทียบกับคุณภาพและดีไซน์ที่ให้มา เหมาะสุดๆสำหรับคนที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กแต่ดีไซน์โดดเด่น และใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน สำหรับวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ Suzuki วางกำหนดเปิดตัวในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า และจะเริ่มวางจำหน่ายจริงในต้นปี สองพันยี่สิบหก ในหลายประเทศในเอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วย